อ๋อพ่อทำไมตรงนี้เขาให้ทำอย่างนั้นนะทำไมตัวใหญ่เขาห้อยไว้ตรงนั้น
มันกินอาหาร เสือมันกิน กินเนื้อ
แล้วทำไมตอนตัวใหญ่ทำไมเขาห้อยไว้ตรงนั้นนะ
เดี๋ยวมันก็ออกมากินยังไง
เฮ้ยเสือใหญ่มาแล้ว
เอ้า เสือดำ
พ่ออันนั้นแม่หรือว่าพ่อ ฮะ
อะไร
อันนั้นแม่หรือว่าพ่อตัวสีดำอะ
ตัวเมียมั้ง นี่เสือ
พ่อ พ่อตัวใหญ่กินมันมันจะห้อยอยู่ตรงนั้นแล้วก็ให้มันกระโดดนะน้ำมันจะกระเด็นเฮ้ยพ่อมีสามตัว
ไหน เออนี่ ตัวนี้ก็มี
แม่มีสามตัว
โอ้ค่ะค่ะค่ะตัวนู้นด้วยนะแคท นู่นนู่นตัวนู้นด้วยโอ
อ๋อ้
ยนู่น
อ่ะอันนั้น
พอมันกินแล้วอ่ะ
แม่แม่แม่คะตรงไหนเป็นแม่ตรงไหนเป็นพ่อกันนะไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ตัวใหญ่ๆคงเป็นแม่แน่เลย
ฮะ
ตัวใหญ่ๆคงเป็นแม่ โอ้ยแคชอบไหมคะ
คุณแม่
ชอบไหมลูกหนูดูอะไรดูเสือ
แม่แม่ แม่แม่ตัวใหญ่ๆทำไมเขาไม่ห้อยแม่
อ๋อตัวนั้นแม่มันเหรอลูก
ตัวใหญ่ๆทำไมเขาไม่ห้อยอยู่ตรงนั้นแล้วก็ให้มันกระโดด
เสือ
ครับ
กำลังกินอาหาร
ตัวนั้นจะกระโดดนะพ่อ
ไม่ได้กระโดดค่ะ
ทำไมอ่ะ แล้วเราแม่แล้วเขาจะมารับเราไหม
ตัวหนึ่ง
รถมารับแล้ว แม่จะขึ้นรถไหมครับ
แม่แม่ค่ะทำไมเขาไม่ มันปลา มันป้อนอาหารยีราฟได้ไหมอ่ะ
นะเขามีอาหารให้เราก็ใช้ไม้ให้มันหนูเคยให้มันไง
เฮ้ยหนูอยากให้
ดีไหมล่ะ
อยากดีดีจังเลย
โอเค
ม้าลายอยู่ด้านหน้านะครับม้าลายนกกระจอก
โซนสุดท้ายโซนยีราฟ
มันลายลายมากับเสือ
เทศนะครับอยู่ด้านหน้านะครับสัตว์ทั้งหมดนะฮะที่อยู่ในโซนก็คือเป็นเรียกว่าเป็นเป็นสัตว์สังคมนะครับเป็นสัตว์กินพืชนะครับส่วนใหญ่แล้วก็คือจะระวังภัยช่วยกันมากกว่าที่นะครับก็คือต่อสู้กันนะครับอันในส่วนของนะครับ
อ่า ยีราฟ โซนยีราฟ
ม้าลายนะครับที่อยู่ด้านหน้านะครับเป็นสายพันธุ์เบอร์เชลนะครับสายพันธุ์นี้นะครับตั้งชื่อตามนักสำรวจนะครับวิศวกรชาวอังกฤษนะครับที่เป็นผู้ค้นพบนะครับก็คือวิลเลียมจอห์นเบอร์เชลนะครับ
ตัวอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนนะครับ
เห็นแต่ม้าลายแล้วก็ตัวอะไรไม่รู้ว่าแม่ดู
สำหรับม้าลายนะครับเป็นสัตว์ที่อยู่รวมกันเป็นฝูงนะครับบางฝูงก็อยู่ที่ประมาณหลักร้อยนะครับบางฝูงก็คือเกือบหลักพันนะครับเมื่อมีอันตรายนะครับพวกนี้จะเข้าฝูงนะครับเข้าฝูงแล้วก็ลายขาวดำนี้จะทำให้ในส่วนของสัตว์นักล่านะครับเกิดสับสนด้วยนะครับและก็ไม่กล้าเข้าจู่โจมในส่วนของสัตว์พวกนี้อีกนะครับ
อุ้ยแม่ตัวอะไร
สำหรับนกกระจอกเทศนะครับเป็นสัตว์บกสองเท้าที่วิ่งเร็วที่สุดในโลกนะครับอ่านะฮะสัตว์บกสองเท้านะครับความเร็วประมาณหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับและยังสามารถเพิ่มความเร็วในการเอาตัวรอดหรือว่าวิ่งหนีได้นะครับ นกกระจอกเทศเพศผู้จะมีเส้นขนเป็นสีดำนะครับปลายปีกขาวปากชมพู แต่ถ้าเป็นนกเพศเมียก็จะมีเส้นขนเป็นสีเทานะครับอาจจะมีสีสันน้อยกว่านั่นเองนะครับ ตัวสีขาวก็คือออริกนะครับ ส่วนตัวสีแดงที่คล้ายๆกับวัวนะครับ ก็คือ อีแลนด์นะครับ ในส่วนของไข่นกกระจอกเทศนะครับหนึ่งฟองก็จะเท่ากับไข่ไก่ประมาณ
แม่นกกระจอกเทศทำไม
ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ หรือ ยี่สิบห้า ฟองนะครับ
ทำไมไม่เป็นสีชมพู
นำมาทอดกินได้นะครับ ถ้าให้ฟักเป็นตัวก็ใช้เวลา สี่สิบห้า วันนะครับ
เพิ่งเห็นนกกระจอกเทศ
เห็นไหมล่ะ
เพิ่งเห็นนกกระจอก
ครับก็เป็นทั้งหมด
ไม่เห็นเหรอ
เทศพ่อ
นะครับในส่วนของสวน
ฮะ
เพิ่งเห็นนกกระจอกเทศตัวจริง
สัตว์นะครับที่ทางรถพ่วงได้นำเที่ยวชมนะครับ
เออเหรอ
และหลังจากนี้ก็
ไม่วิ่งเร็วนะ มันวิ่งเร็ว
จะนำนักเที่ยวนะครับบนรถกลับเข้าไปที่จุดบริการนะครับ ก็คือจุดที่นักท่องเที่ยวนะครับ ก็คือขึ้นรถพ่วงนะครับ ด้านนอกครับเป็นโซนมินิซูนะครับ ก็เป็นจุดที่ไม่ได้จำกัดเวลานักท่องเที่ยวด้วยเช่นกันนะครับ ก็เดินชมสัตว์ได้ตามอัธยาศัยนะครับ อาจจะเช่นนะครับสัตว์ที่อยู่ในอาคาร ศูนย์อาหารนะครับ จะมีอยู่ สามชนิดนะครับสัตว์สามชนิดก็จะมีสล็อตนะครับ มีสล็อตสองนิ้ว